ครับขอขาไม่ถ่ายอินโทรลยค่ะแฟนพันธุ์คื่อแล้วอลไรอ่ะหมืนมาอุแวะด้วยค่ะว่าเมื่อชื่อเือคำสุดท้ายของนี้คือข้อรันเพลงรูวีซ่าอัพมาทัวร์สวยวันนี้ใหม่ไปละวันนี้ไปก็ไม่นแล้วเรเคลีแล้วเรคลี้เลยนแก็เขื่ลยไขเ้อปลาอ๋อแอปคิส้าอแล้ ใจแต่ไม่แครหวาันใจาบอกถ้าเป็นจริงมันกี่ฮีโร่ครับกับแคลิมเบรดกัมิกเอร์เซเวับทำไทยใบเร็ดไป้าแฟนพันทอทำหลอ